ละครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็นักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันนะบางอีกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับเกม สาวถ้ำนะครับผมหรือว่า a c t e c ของเรานั่นเองนะฮะสรวนนิดนึงฮะไปฮะเพื่อน งบมาวันนี้200นะไม่รู้ว่าจะทำกำไรกันเท่าไหร่นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เอาเท่าไหร่ดีฮะ งบมา200ขออนุญาตดันเลยดีกว่าไป สัก40กำลังสวยฮะงบน้อยไม่กลัวฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า200จะไปถึงฝันหรือเปล่าหน้าเขียวสวย ไหลมาขอว่าติดหน่อยโอเคโอ้โหดอกนี้เต็มหน้าครับผม ดอกนี้เต็มหน้าครับผม ไม่มาว่ะทุกคนสาวถ้าวันนี้ไม่เกลือนะ ไหลนอกมา800นะครับไปกันต่อดิ นะครับ step ผมนะครับ จะไม่อยู่ bet เดิมน้ำเลยนะครับผมจะ swing bet บ่อยๆนะครับเพราะการ swing bet นะ มีผลต่อการเล่นแน่นอน 100% นะครับแต่วันนี้เหมือนจะ bug เลยนะ สาวทำครับมาแบบนี้ฮะจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว มาไหมโอ้โหรั่ว เลย scatter 4ตัวนะเพื่อนๆนะ ถ้าเข้า scatter รู้เรื่องเลยนะครับผมโอ้โหไม่มาว่ะทุกคน ถือได้อยู่ หลักพันมาก่อนเบาๆนะครับไม่ถึง3 นาทีนะครับเพื่อนๆขออนุญาตบูเลยนะ บูล้างผ่านเลยนะเพื่อนนะไปฮะดูซิเท่าไหร่โอ้โห ไม่พอดิกดเองก่อนเลย ไม่พอฮะซื้อไม่พอกดเองก่อนเลยครับ เวลา9 โมงตรงแบบนี้ฮะสาวทำจะแจกหรือเปล่าสวย หลายไปเพื่อนแต่ได้ที่อยู่นะ เวลา9 โมงตรงนะครับแอคเทคนะครับสาวทำตามได้เลยเพื่อน กด add ใต้คอมเมนต์มานะครับผมจะให้เป็นแอดบ้านเขียวมานะเพื่อนนะสังเกตใต้คอมเมนต์เท่านั้นจะมีแอดบ้านเขียวอยู่นะครับมีแอดนำหน้ากดมาได้เลย แนวทางการเล่นนะครับโอ้โหนี่ มาไงวะ 30,000โอ้โหรั่วเลยมัวแต่แซมครับไม่ได้ดูนะ มัวแต่แซมเล่มฮะ นะบอกเลยนะครับวันนี้อย่างลื่นนะครับเหมือนเกมจะบั๊กนะครับผมเวลามันมาแบบนี้นะครับอยากให้ตามกัน ไม่งั้นเนี่ยเสียโอกาสเลยนะ28,000ว่ะทุกคน โอ้โหเอาเรื่องฮะงบมาแค่2ใบแดงเท่านั้น นะครับขออนุญาตดันไปต่อเลย มาแบบนี้ครับไม่รู้ไม่ได้บอกแล้ววันนี้ขอล้างผลาญหน่อยโอเค สวย ขอตัวแพงมาหน่อยหน้าแดง หน้าแดงมาหน่อยเพื่อน ไหลไป ไหลไม่สุดเลยดิ มาอีก 2,500 ฮะถือว่าโอเคนะ วันนี้ไม่เกลือนะครับวันนี้ไม่เกลือแน่นอนนะครับเวลา9 โมงตรงนะครับงบผมมาแค่200เท่านั้นวันนี้ก็ไปมาถึงที่ 32,493 ผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะ